สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับช่อง Jahoholor นั่นเองนะคะ วันนี้ก็มาแบบโอ้ตกใจกันเลยใช่ไหม เป็นลุคแบบฮาโลวีนนะแซ่บๆนั่นเองนะคะ ก็คือแบบไม่ได้น่ากลัวอะไรนะทุกคนออกจะปาร์ตี้กันซะด้วยซ้ำนะคะ เออเผื่อตอนไฟตอนนั้นคืออะไรยกอะไรสัตว์เข้ามาอย่างเงี้ยเราก็จะแบบอ่ะมีอะไรมีลูกเล่นนั่นเองนะคะ ก็ถ้าเกิดใครไปเที่ยวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะ จะได้ตามอ่าน
ทีนี้ก่อนจะไปดูนะคะ ขอบอกไว้ก่อนเลยว่าทุกคนอย่าลืมใช้แอลกอฮอล์อยู่ตลอดนะทุกคน แล้วก็รักษาสุขภาพกันให้ดีนะคะ เพราะว่ายังไงโรคนี้มันยังอยู่กับเราไปอีกนานนะ อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะกะถ้าพร้อมแล้วไปดูลุคนี้กันเลย ไป
มาเริ่มกันเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวขอแอบลงรองพื้นไว้ก่อนเลย คือลุคนี้เราก็คือแบบไม่ต้องเน้นสวยมากเนาะทุกคน แต่ก็ให้มันมีแบบอะไรอยู่ <laughs> นี่นะคะ คือแบบให้อย่างน้อยก็ขอหน้าเรียบเนียนหน่อยละกัน มันจะเป็นผีตั้งแต่หน้าสดเลยก็ไม่ได้ <laughs> อ่ะด้วยความฮาโลวีนใช่ไหมทุกคน ทุกคนแบบว่ามี plan จะไปไหนกันไหมคะ หรือว่าปีที่แล้วเนี่ยไปไหนมาบ้าง มาเมาส์กันได้นะ เพราะว่าแบบอย่างปีนี้ก็คือแบบหัวโล่งเวอร์ว่าแบบคงไม่ได้ไปไหนละมั้ง อยู่บ้านแน่ๆอะไรเงี้ย
ขอลงแบบใต้ตานิดนึงนะคะคือจริงๆอะอยากใช้ให้คอนซีลเลอร์มันหมดหมดไปเลยทุกคนด้วยความโควิดอะเนาะพอเราแบบไม่ค่อยได้แต่งหน้าจัดๆบ่อยๆอะเครื่องสำอางมันก็แบบแห้งเหี่ยวอะ <laughs> เราก็แบบไม่ค่อยอยากใช้แล้วอยากจะใช้อันใหม่เลยนึกออกใช่ไหมนะอ่ะลงๆกันไปนะคะลุควันนี้นะคะ ก็ออกจะเป็นแฟนซีมากกว่าเนอะไม่ได้แบบผีจ๋าน่ากลัวอะไรนะคะ ก็คือแบบว่าเออแนวแฟนซีนั่นแหละนะคะ ลงเป็นแป้งฝุ่นไว้
มาเริ่มทำข้างขวากันเลยนะคะ ก็จะเลือกใช้เป็นสีดำเนี่ยลงก่อนเลย ตรงนี้ก่อนละกัน ต้องอย่างงี้ วืบ อ่าฮะ แล้วรูดลง เออ แค่นี้แหละ สวยงาม ตามท้องเรื่องแล้วเดี๋ยวเรามาลงสีกันให้สวยๆ อันนี้คือวาดโครงไปก่อนใช้เป็นสีของอันนี้เลยที่เรา unbox กันไปนะคะ จะใช้เป็นสีโทนส้ม เดี๋ยวหาแป๊บ นี่ ซึ่งเราแบบมีหลายส้มมากแก happy มากนะคะความเห่อของใหม่อีกทุกคนที่เราที่เราจะมาทำหน้าวันนี้ เพราะว่าเราซื้อสิ่งนี้มาเว้ย แล้วมันแบบ <gasps> มีกำลังใจในการแบบแต่งหน้าเวอร์ มันเหมือนมันมีของเล่นใหม่อ่ะ มันก็อยากเล่นน่ะ อืม ใครชอบเล่นเหมือนเราปะ มันมีของเล่นใหม่เราก็จะตื่นเต้น เฮ้ย หยิบออกมาดีกว่า คืออันเนี้ยสีดำนี้นะคะ คือจะแปะตามรอยสีดำที่เราลงเลย คือกว่าจะเสร็จข้างนี้ได้แบบ อืม จกกันเหนื่อยนะคะ ตอนแรกนึกว่าจะหมดนี่แล้วนะคะ แต่สรุปใช้ไปประมาณเท่านี้นะคะ ก็คือแบบตกหายหล่นเป็นหลายชิ้นเลยแหละ เพราะว่าเจ้าใช้นิ้วหยิบอะเนาะ จะไม่ได้ทำแบบนี้เนาะ จะทำเป็นแบบเหมือนเส้นตวัดจะเป็นแบบอย่างเงี้ย เป็นด้านข้างแทนเนาะ อันนี้จะลงล่าง อันนี้ก็จะเข้าข้างๆนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ก็เหมือนเดิมนะ จะใช้สีดำนี่แหละเหมือนเดิม กรีดออกไปก่อนนะ อันแรกก็คือกรีดนี้เลยปึ๊บ นี่มันจะได้แบบ โอ๊ย มีอะไรอ่ะ แล้วที่สามนะคะ ก็จะคือแบบ นี่นางจะแบบเป็นฟิลนี้นะคะ แล้วก็จะผ่ามาจากข้างบน อ่าฮะ คอนซีลเลอร์หน่อย เดี๋ยวจะทำสีตาด้วยเหมือนกัน ข้างนี้ก็คือลงสีเดียวกันนะคะ สีส้มเหมือนกันนั่นเองเนาะ โอ้ย หยิบแปรง ต้องคั่นไว้ก่อน เดี๋ยวสีดำมันเลอะ โอเคค่ะ ขั้นตอนยากๆของเราก็ได้หมดกันไปเรียบร้อยนะคะ พวกแบบวาดตาเขียนตาอะไรอย่างเงี้ย คือเหนื่อยมากนะคะ ต่อไปเราก็แต่งหน้าธรรมดาเลยทุกคน ก็คือแบบทาสีปากปกติเอยใดนะคะ วันนี้ก็ใช้ลิปแบบปกตินะ จะเป็นของ Baby Bright นะคะ สี ศูนย์เก้า Beach Pink นะคะ กับสี Peach Coral ค่ะ ก็ใช้เป็น Peach Coral เนี่ยลงทั่วปากก่อน มันออกแนวชมพู เนี่ย ชมพูแบบว่า everyday นะทุกคน ซึ่งแบบตัวนี้ก็สีคือดี แต่ว่ามันแบบจะเป็นกลิ่นแบบว่าเคมีนิดหน่อยนะคะ กลิ่นนางก็คือไม่ต่างกันด้วยนะ เนี่ย เราก็จะกลบด้วยแดงอย่างเงี้ย เนี่ย อย่างเงี้ย แดงอย่างเงี้ยเลยนะคะ อ่า โอเค ประมาณนี้ ถูกปะ พอตาสีส้มแล้วก็ปากสีอย่างงี้ใช่ไหมคะ ทีนี้เดี๋ยวเราเขียนคิ้วกัน ดำแล้วอะ อยากให้มันแบบมีอะไรตัดบ้างนะคะ จะใช้เป็นสีเขียว เขียวนี้เลย เขียวกลางนะคะ เขียวกลางนี้ เขียวกลางนี้เลยนะคะ มาเขียนคิ้วกัน รู้สึกแบบอยากให้มีอะไรบ้างอะ เราทาคิ้วสีเข้มเนี่ย รู้สึกว่ามันจะดุไปนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าไม่ได้อยากให้ลุคเป็นลุคดุเนาะ อยากให้เป็นลุคแบบ แฟนซี เฮ้ย รู้สึกแบบคิ้วจะหลุดว่ะ คืออันนี้นะ ฝั่งเนี้ยยากมากตรงที่แบบว่ามันแบบ <laughs> มันมี เรามีขนคิ้วไง พอเรามีขนคิ้วปุ๊บอะ มันจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ ติดไม่ค่อยอยู่นะคะทุกคน มันแบบจะกระเดิดกระเดิดออกมาตลอดเวลา ขอทับอีกที เออ ก็เลยแบบเนี้ย ยังเสียวยังติดออกมาเลย <laughs> โอเค เนี่ยก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยว contour ดั้งหน่อย เครื่องสำอางที่ unbox มาทางนั้นเลยนะทุกคนไปดูคลิป unbox ได้นะคะ ที่แบบคลิปเครื่องสำอางหนึ่งบาทของเจ้าโอนะ แต่ว่าอันนี้ไม่ได้หนึ่งบาทของในคลิปนั้นนะก็คือแบบเยอะนะคะ ที่ถูกๆอะไรเงี้ย แล้วก็แบบใช้โอเค อย่างอันนี้ก็น่าจะมาจากคลิปนั้นหรือเปล่า นะ น่าจะมาด้วยกัน แล้วก็แบบไฮไลท์หน่อย เออ ใช้อันเดียวกันได้เลย <laughs> ไม่เป็นไร เออ อันนี้เลย แต้มอย่างนี้ไปเลย มันแบบค่อนข้างจะเลอะเยอะอยู่ไง ใช้นิ้วมือเนาะ เดี๋ยวขอเก็บรายละเอียดก่อนนะคะ โอเค ส้มๆแดงๆอ่ะ อันเนี้ย เออ แดงอมส้มหน่อยนะคะ ทาใต้ตา โอ้ยไม่กล้าเลิกคิ้วเยอะ กลัวแบบกลัวไอ้ตัวนี้มันเป็นอะไรนะคะ นี่ โอ้ยสวยมาก สีนี้สวยมาก มันทำให้แบบ ดูแบบ อันนี้ขึ้นอ่ะ เนี่ยทาไปช่วงหางตากับใต้ตานั่นเองนะ สวยมากเลย เฮ้ยพร้อมแล้ว อ่ะเพื่อนโทรมาเลยไปไหนไปกัน แต่ครั้งนี้ลืมไปว่ะ <laughs> ว่าทำตาสีนั้นมันไม่มันไม่ติดนะคะ งั้นเดี๋ยวเราจะแบบทาสีตรงนี้ให้เต็มๆ มันจะได้สวยๆ โอ้ยสวยมาก เนี่ยทาตาอย่างเงี้ย เออสวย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  นี่ทำให้มันเลอะออกมาเลยก็ดูดีนะ ให้มันแบบมีสีอะไรออกมาบ้างหน่อยเนาะ หน้ามันจะได้ดูแบบไม่นิ่งเกินไป เมื่อกี้หน้ามันดูแบบนิ่งมากพอ พอมีสีเลอะออกมาแล้วดูดีมากเลย อันนี้คือเติมเองได้เลยนะคะ <laughs> ทีนี้สิ่งสำคัญของเราเนี่ยเจ้าโอรู้สึกว่าสีส้มอะมันสู้เขาไม่ไหวนะคะ ก็เลยจะมาใช้สี glitter สีส้มตัวนี้ลง โอเคเป็นไง สวยอะ อืม เป็นสีเข้มเลยแล้วกัน เพื่อที่แบบลุควันนี้มันจะได้แบบ อืม มันจะได้ฟาด อ่ะฮะ เราค่อยไปล้างหน้าออกเอา หุยฟาดมาก ตอนนี้ฟาดแล้ว จมูกแบบเล็กนิดเดียวเองนะคะ อ่าสวยมาก โอเคเลย ได้ ทีนี้ตรงช่วงขอบแก้มเนี่ย เดี๋ยวจะเอาเป็นสีเข้มลงเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้น้ำหนักคือขึ้นมาถึงเลขห้า ขึ้นมาเยอะมากนะคะ เมื่อก่อนไม่เคยถึงเลขห้าเลยนะทุกคน งงมากแล้วไอ้คำว่าเมื่อก่อนอ่ะ ก็คือแค่แบบ <laughs> ต้นปีเองอะ ช่วงต้นปีเองนะคะ คือในปีเดียวเราขึ้นมาจนถึงเลขห้าแล้วอะ โอ้ มา มาแบบมาไกล อันเนี้ยวัน อย่างวันนี้นะคะ จะ shading ไม่ค่อยหนักมากนะ อันนี้คือแบบเล็งๆก่อน ขอเข้มอีกนิดนึง นี่ขนาดบอกไม่หนักมากนะ นี่ขนาดบอกไม่หนักมากนะ ลองย้ำตัวเองก่อน บอกไม่หนักมากนะ บอกไม่หนักมาก ถูแรงกลัวเม็ด glitter หลุด เม็ดสติกเกอร์เนี่ยอ่าเราได้หน้าอย่างนี้แล้ว โอเค เดี๋ยวมาลงหัวดำกันด้วยนะคะ ตรงนี้ต้องเก็บ เอ้ย ต้องเก็บนิดนึง พูดผิดพูดถูกอะเนี่ย ต้องเก็บนิดนึงนะคะ ก็จะลงเป็นสีดำลงไป ที่ขอบผมเลย ที่ลายผมนะ เก็บหน้าหน่อยเนาะ อยากหน้าเล็กๆ ถ้าเราเป็นผีหน้าเล็กไม่ได้นะคะ เราก็จะมาเป็นผีน่ารัก <laughs> โอเค ได้ไหมอ่ะ แล้วก็ปัดให้เนียนโอเคนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำผมอะไรกันให้เรียบร้อยนะคะ ไป finish look กันเลย ไป แล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็เป็น finish look นะคะ ทุกคนจะออกไปติดขนตาปลอมเข้ามานะคะ ทุกคนลองซูมก่อน อ่ะ เนี่ย คือติดผมขนตาปลอมเพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็กรีดอายไลเนอร์ข้างหน้านิดนึงกับข้างหลังนิดนึงเพื่อไม่ให้มันดูแบบโบอะไรอย่างนี้นะ เรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้าง ชอบไหม ผ่านไหมคะ ถ้าผ่านเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆนะ ก็อยากรู้ว่าแบบทุกคนคิดยังไงบ้าง เอ้ยสีคิ้วไม่เข้ากับลุคนี้อะไรอย่างเงี้ยก็บอกได้นะทุกคน เผื่อแบบว่ารอบหน้าเราอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรกันมากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตไปทำคอนเทนต์ต่อใน Instagram และยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ที่ Instagram Jahoholor ค่ะ ชื่อเดียวกับ YouTube เลยนะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย